มาออกแล้ว ขณะนี้ สุรชัยวงศ์เป็นตัวนำ ปลื้มปิติบาลาราชันเป็นตัวที่สองปลื้มปิติเป็นตัวที่สามถ้าเป็นรอดมารวย ไปสี่ขณะนี้ สุรชัยวงศ์ยังเป็นตัวนำบาลังราชันเป็นตัวที่สองรอดมารวยเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นปลื้มปิติ ที่โค้งไป10 จอกทางตรงขณะนี้ บรังราชันเป็นตัวนำคู่กับสุรชัยวงศ์ รอดมารวยเป็นตัวที่สาม ขณะนี้บลังราชันผ่านเข้ามาเป็นตัวนำคู่กับสุรชัยวงศ์ ขณะนี้บลังราชันเป็นตัวนำสุรชัยวงศ์เป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่สี่ บัลลังก์ราชันหมายเลข2กชนะที่1เวลาวิ่ง1 นาที 7.86 วินาที สุรชัยวงศ์หมายเลข5ชนะที่2เวลาวิ่ง1 นาที 8.32 วินาทีปลื้มปีติหมายเลข1กชนะที่3เวลาวิ่ง1 นาที 8.73 วินาที